สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเหมียวจะมาสอนทำคลิปวิดีโออัตโนมัติจาก ติ๊กต็อก นะคะ เพื่อความสะดวกในการทำครีเอเตอร์มือใหม่นะคะจะกดไปที่ตะกร้านะคะ
เดี๋ยวเรา
เพื่อที่จะไปเลือกสินค้าลงใน showcase ของเรานะคะ อ่ะพอกดเข้ามาแล้วจะโชว์หน้านี้นะคะ ให้เราดูหัวข้อชุดเครื่องมือ ติ๊กต็อก Shop นะคะ จะมีตลาดสินค้า จัดการ showcase รายได้ แล้วก็แสดงตัวอย่างสินค้านะคะ ให้เราเลือกกดที่ตลาดสินค้านะคะทุกคน เพื่อที่เราจะเข้าไปดูว่าตลาดสินค้าน่ะมีอะไรให้เรา เอ่อเลือกขายได้บ้าง เราชอบสินค้าตัวไหน เราก็จะกดเพิ่ม เพื่อที่จะให้มันไปโชว์ใน showcase หรือในหน้าร้านของเรานั่นเองนะคะ จะมีตลาดสินค้าให้เลือกมากมายเลยนะคะ แบ่งเป็นหมวดหมู่หลายหมวดหมู่เลยนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะขายหมวดหมู่ไหนนะคะทุกคน อ่าครูเหมียวเลือกเอ่อหมวดหมู่เป็นพวกของใช้ในครัวนะคะเป็นอ่าเมื่อเรากดเพิ่มใน showcase แล้วนะคะ ให้เรากดกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเจอพวกตลาดสินค้ารายได้ ตัวอย่างนะคะ แล้วทีนี้ ให้เราเลื่อนริมขวาสุดเลยนะคะทุกคน อ่าเมื่อเราเลื่อนริมขวาสุดแล้วนะคะ เราจะเจอกับคำว่าสร้างคอนเทนต์นะคะ เราจะเจอกับคำว่าสร้างคอนเทนต์นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราจะเจอสินค้าที่เราเพิ่งเพิ่มไปนะคะ มันจะขึ้นใน showcase ของเรา ให้เราเลือกสินค้านั้นนะคะหนึ่งตัวแล้วก็กดถัดไปนะคะทุกคน อ่ะพอกดถัดไปเสร็จ มันจะมีจุดเด่นของสินค้านะคะ คืออันนี้เขาอัตโนมัติมาให้เราแล้วนะคะ ตัวหนังสือจะได้แค่หนึ่งร้อยตัวนะคะ ถ้ามันเกินนั้นเราก็ทำการลบซะนะ ทำการลบไป แล้วทีเนี้ยก็จะมีพวกจุดขายแบบนี้นะคะ จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางแบบเนี้ย ถ้าเราจะติ๊กตัวไหนเราติ๊กได้ทุกตัวเลยนะคะ เพื่อมันที่จะไป โชว์หน้าวิดีโอของเรานะคะ อะพอกดสร้างวิดีโอเสร็จนะคะ ก็จะ มาสู่หน้านี้นะคะ ให้เราเลือกวิดีโอข้างล่างนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนนะคะทุกคน อะพอเราเลือกวิดีโอข้างล่างเสร็จเราก็ จะกดคำว่า โพสต์บน ติ๊กต็อก นะคะ กดคำว่าโพสต์บน ติ๊กต๊อก จะมาหน้านี้นะคะ ให้เราใส่ชื่อสินค้านะคะ ให้กระชับมิตรหรือได้ใจความนะคะ พอเสร็จ ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดเพิ่มนะคะ ทุกคนข้างล่างสีแดงๆเนาะ พอเรากดเพิ่มเสร็จ มันก็จะเด้งมา อีกหน้าหนึ่งนะคะ อ่ะพอเด้งมาหน้านี้นะคะ เราก็จะต้องไปกดเพิ่มเสียงนะคะ เสียงไหนก็ได้นะคะ เอาแบบแนะนำก็ได้นะ เอาแบบรายการโปรดหรือล่าสุดที่เราใช้ไปเลยก็ได้นะคะ ทุกคน พอกด เลือกเสียงได้แล้วนะคะ พอเลือกเสียงเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปเลยนะคะ ก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีที่อยู่ด้วยนะคะ แฮชแท็กไปเนาะ เทรนวันนี้ หรือไม่ก็ชื่อสินค้าของเรานะคะที่เราขายเนาะ แล้วก็ใส่คำว่าเทรนวันนี้เทรด หรือนายหน้า ติ๊กต๊อก Shop อะไรแบบนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ รีโพสต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ